บทเสภาสามัคคีเสวก ตอนวิศวกรรมา อันชาติใดไร้สันติ สุขสงบ ต้องมัวรบรานร้อนหาผ่อนไม่ ณชาตินั้นนรชนไม่สนใจ ในกิจศิลปะวิไล ละวาดงาม แต่ชาติใดรุ่งเรืองเมืองสงบ ว่างการรบอริพลอันล้นหลาม ย่อมจำนงศิลปะสง่างาม เพื่ออารามเรืองระยับประดับประดา อันชาติใดไร้ช่างชำนาญศิลป์ เหมือนนารินไร้ชมบรรลมสง่า ใครใครเห็นไม่เป็นที่จำเริญตา เขาจะพากันเย้ยให้อับอาย ศิลปกรรมนำใจ ให้สางโศก ช่วยบรรเทาทุกข์ในโลกให้เหือดหาย จำเริญตาพาใจ ให้สบาย อีกร่างกายก็จะพลอยสุขสราน แม้ผู้ใดไม่นิยมชมสิ่งงาม เมื่อถึงยามเศร้าอุราน่าสงสาร เพราะขาดเครื่องระงับดับรำคาญ โอสถใดจะสมานซึ่งดวงใจ เพราะการช่างนี้สำคัญอันวิเศษ ทุกประเทศนานาทั้งน้อยใหญ่ จึงยกย่องศิลปะกันนั้นทั่วไป ศรีวิไลวิลาศดีเป็นสีเมือง อย่าลืมกลับไปฝึกซ้อมบ่อยๆนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ